สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Recommend by อนุชิต วันนี้ร้อนมากแล้วแบบอากาศร้อนมากๆ หนูร้อนป้าร้อนป้า เนี่ย ถามจริง เนี่ย แสดงว่าอากาศร้อนๆอย่างนี้ เราจะต้องไปหาอะไรที่เย็นๆกินกัน แต่ลาดกระบังเราจะไปหาอะไรเย็นๆ เฮ้ย จะยากไปปะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ฮัลโหลวุ้นเส้นเหรอ ว่าไงวุ้นเส้น เนี่ยถ่ายรายการอยู่แกมีอะไรให้ไปกินชาคิดเหรอ จะบ้าเหรอกินเลยนะ ให้ไปกินไอติมชาคิด วุ้น โอเคโอเคไปนี่แหละ เรารู้แล้วเราจะไปไหนกัน จะไปกินไอติมชาคิดกัน อยากรู้แล้วสิว่าไอติมชาคิดอร่อยแค่ไหน ตามอนุชิตมา ไปยังไงอะ ฉันรู้ละ โอเค เขาบอกว่า อยู่ตรงนี้เอง ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับสำหรับร้านไอติมชาคิด โทษนะครับไหนพี่ชาคิดนะครับ
พี่ชาคิดไม่มาค่ะ
พี่ชาคิดไม่มา พี่ชาคิด พี่ชาคิด คุณหลอกเราใช่ไหมพี่ชาคิดครับ จะเอาไงดีอ่ะวันนี้พี่ชาคิดไม่มาครับ แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นปะล่ะเพราะว่าประเด็นของเราอยู่ตรงนี้
アイスクリーム、ミルク、チョコレート、バニラ、アイスクリームみたいに甘いけど、アイスクリーム、ミント、キャラメル、オレンジ、アイスクリーム。
みたいに冷たいの。
วุ้น อยู่ร้าน Shahkrit ละร้านอินจันใช่ป่ะ สั่งมาแล้วแหละเนี่ยก็ไม่รู้จะรสชาติเป็นไงนะเดี๋ยวต้องลองชิมก่อน แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวไอติมละลาย แล้วในที่สุดนะครับไอศครีมของ Shahkrit หรือว่าไอศครีมของร้านอินจันก็มาอยู่ในมือของนิวชีสแล้ว เราอยากรู้ว่าดมมันคงไม่ได้กลิ่นอะไรมากหรอก มันต้องเข้าปากเท่านั้น ดูซิ ว่าไอศครีมรสกล้วยชีสแล้วก็บลูเบอร์รี่ลิ้นจี่ จะอร่อยขนาดไหนกันเชียเห็นคนเขาบอกกันว่าเนี่ยต้องไม่กินต้องไม่กินอร่อยอร่อย ก็ได้กินก็ได้ <laughs> เหมือนโดนบังคับอะแต่ใจก็อยากกิน <laughs> อ่ะลองดู นี่กล้วยชีสนะครับ เขาให้มา2ช้อนเนาะก็กิน2ช้อนเลยละกัน นี่ ละลายไปแล้ว มันลงไปในลำไส้แล้ว กล้วยชีส กล้วยชีสอร่อยมากรสชาติมันจะเป็นแบบเป็นกล้วยหอมครับแล้วก็ รวมกับชีส ซึ่งมันแบบมันนุ่มอ่ะมันไม่ใช่เหมือนวานิลานะครับมันนุ่มอีกแบบหนึ่งมันเป็นกลิ่นกล้วยแล้วก็กลิ่นชีสรวมด้วยกัน มันแบบ มันหวานนะมันแบบ หวานหวานนุ่มลิ้นมากแล้วก็เนี่ยขนาดเรากลืนไปแล้วนะรสชาติมันยังคาอยู่ในปากอยู่เลยอ่ะ กล้วยชีส งั้นมาดูอีกรสหนึ่งนะครับอีกรสหนึ่งเป็นบลูเบอร์รี่ลิ้นจี่ ดูซิว่าสองรสนี้จะมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง แซ่บ แซ่บหลายบลูเบอร์รี่ลิ้นจี่แซ่บหลายเนาะ คือรสชาติมันจะเป็นเปรี้ยวเป็นความเปรี้ยวของบลูเบอร์รี่แล้วก็เป็นความเปรี้ยวของลิ้นจี่ แต่ว่ามันแบบมันเป็นความเปรี้ยวที่ลงตัวเพราะมันไม่โดดไปรสใดรสหนึ่งอ่ะ จริงๆนี่ครับซึ่งสีม่วงจะเป็นบลูเบอร์รี่สีขาวจะเป็นลิ้นจี่ อร่อยอ่ะ เย็นมากชื่นใจมากแล้วก็เนื้อไอศกรีมจะนุ่มมาก จะไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งอะไรขนาดนั้นนะจะเป็นเนื้อนุ่มๆแล้วเข้ากันได้อย่างดีเลย เห็นไหม ถึงว่าสิวุ้นเส้น เธอนี่ไม่ยอมปล่อย Shahkrit เลยนะ แต่ในที่สุดวันนี้ฉันก็ได้มากินไอศครีม Shahkrit แล้ว <laughs> หมุนทำไม <laughs> และนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งสิ่งของร้านอินจันนะครับที่เขาบอกว่าอร่อยไม่แพ้ไอศครีมเลยก็คือเค้ก แล้วเค้กที่เราจะขอ recommend วันนี้นะครับก็คือบราวนี่กล้วยตากนะครับซึ่ง เป็นอะไรอ่ะบราวนี่กล้วยมันจะแตกต่างจากที่อื่นยังไงแล้วทำไมต้องเป็นกล้วยตาก มันต้องชิมครับจะมาพร่ำเพออยู่ไม่ได้ละบราวนี่กล้วยตาก หอมนะแบบเขาจะอุ่นๆมาครับแล้วก็ กลิ่นหอมอ่ะ จะเป็นกลิ่นช็อกโกแลตแล้วก็กลิ่นกล้วยขึ้นมา ติดฟัน <laughs> รสชาติ แบบว่าเป็นรสชาติช็อกโกแลต กับกล้วย ในรูปแบบของที่เป็นขนมปัง แต่ประเด็นคือมีเนื้อกล้วยอยู่ด้วยครับนี่ยังเคี้ยวเนื้อกล้วยอยู่เลย จะอ้าปากให้ดูก็กลัวเพื่อนจะ ไม่กล้ามากินกัน มันนุ่มมากแล้วก็แบบ ไม่รู้สิแบบ มันไม่ใช่เป็นกล้วยที่เละไปแล้วอะมันเป็นเนื้อกล้วยที่ยังแบบยังมีอยู่ในบราวนี่ เรามาชำแหละดูกัน เนี่ยเราจะเห็นเนื้อกล้วยอยู่นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า อร่อยไม่แพ้กว่าไอศครีมที่เรากินไปเมื่อกี้เลยนะ ฉะนั้นมาแล้วต้องกิน2อย่าง และเค้กก็ไม่ใช่มีอย่างเดียวนะครับมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเค้กส้มของพี่พิมพ์ซาซ่าแล้วก็เค้กอีกหลากหลาย มันแบบ ถ้าเป็นไปได้ให้เก็บตังค์มาแล้วกินทีเดียวให้หมดเลยนะ <laughs> อยากกินอะไรกินให้หมดเลย ซึ่งขอบอกว่า อร่อยทุกอย่าง ถ้าไม่อร่อย ก็ไม่ว่ากัน <laughs> จะมาทำร้ายอนุชิตเซ่ <laughs> อย่างแล้วก็ร้านนะครับอยู่ไม่ไกลไม่ไกลเลยนะครับอยู่ตรงที่ข้างๆธนาคารไทยพาณิชย์ หรือว่าอยู่ในคณะวิทยาของเรานะครับเอาง่ายๆเลยก็คืออยู่ใกล้ๆวินรถตู้ที่ไปอนุสาวรีย์นะครับบางคนแบบโอ้ย อยากมากินอ่ะแล้วร้านเขาเปิดกี่โมงอ่ะเขาเปิดทั้งวันจ้า และที่สำคัญนะ อาจจะได้เจอพี่ Shahkrit ด้วยเพราะว่าเป็นร้านของพี่ Shahkrit แต่วันนี้เสียดายเรามาเราไม่เจอนะเพราะพี่ Shahkrit รู้ตัวก่อน <laughs> หนีเราไป แล้วไงเราก็จะมากินอีก ฉะนั้น ขอฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันว่า มากิน แล้วมาเจอ Shahkrit ให้ได้แล้วถาม Shahkrit ทีว่าหนีเราทำไม เราน่ากลัวตรงไหน โอเคครับ วันนี้นุชิต ทั้งไอติมแล้วก็เค้ก ขอบอกว่า อร่อยมากๆอนุชิต recommend